Land Cruiser ครับ วี เอ็กซ์ สองร้อย ดีเซลนะครับมือเดียวไมล์แค่แสนต้นเท่านั้น ชุดแต่งวาล์วแท้นะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่ต้องดูคลิปนี้ครับ ระบบเนี้ยจะปรับสูงได้ต่ำได้นะครับผมก็อยู่ประมาณเนี่ยโหลดลงเนี่ยสองนิ้วหรือว่าสูงขึ้นเนี่ยประมาณสองนิ้วนะครับโดยเฉลี่ยนะก็จะปรับค่าเนี่ยแข็งได้อ่อนได้นะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับนี่ครับหน้าหล่อๆนะครับชุดแต่ง part แท้ชุดแต่งวาล์วนะครับคันนี้เป็น Land Cruiser นะครับโฉมปี สองพันสิบสอง นะครับตัวนี้รหัสตัวถังเนี่ยเป็น วี ดี เจ สองร้อย เลยนะครับก็คือเครื่องดีเซล วี แปด Common Rail นะครับอ่าก็ใครที่ ดูข้อมูลนะครับหรือว่ามองหาอยู่ในรถรุ่นนี้เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆนะครับก็เดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันก่อนเลยดีกว่าคันนี้ ตัวถังซุ้มซอกตะเข็บ คันหน้าก็คือเดิมหมดทั้งคันเลยไม่แสนสองเท่านั้นอ่านะครับให้ดูมุมนี้หน่อยนะล้อเนี่ยวาล์วแท้เหมือนกันนะครับก็ตรงรุ่นสเปคทาง part ชุดแต่งแล้วก็ล้อเลยนะครับชุดเบรกเนี่ยเป็นหก pot ด้วยเต็มๆเลยอ่ะให้ดูล้อกันหน่อยนะครับ ก็ อ่ะวาล์วแท้ญี่ปุ่นนะครับอันนี้ คิ้วข้างครับมาพร้อมเลยนะครับอันนี้ อ่ะก็ ให้ดูภายในเลยดีกว่าก่อนที่จะเดินฝั่งนู้นนะฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับ ไมล์แสนต้นครับโอ้โหดูครับข้างในเนียนๆริ้วรอยของหนังมีบ้างแต่เป็นแท้นะครับอ่าให้ดูข้างในก่อนเลยประมาณนี้ อ่ะไปดูข้างหลังกันต่อ นะครับ นี่ให้ดูมุมนี้หน่อยดีกว่ามุมนี้มุมนี้ ให้ดูมุมรถมุมนี้ คือมันคันใหญ่มากนะครับ คันใหญ่มากขับดีมากช่วงล่าง เอ เอช ซี นะครับคันนี้ผมบอกก่อนนะอ่ะท็อปสุดเลยนะครับ นี่ให้ดูข้างหลัง เป็นไงครับ น่านั่งมาก มีจอพร้อมจากโรงงานนะครับ Sunroof Sunroof พร้อมนะครับแอร์นะครับตอนสองครับเบาะนะครับปรับได้นะครับใครจะ เท้าแขนนะครับอ่าสะดวก นี่ครับ โอ้โหเป็นไงขึ้นมานั่งให้ดูหน่อยด้วย นี่ โอ้โหดู legroom ครับ คือกว้างมากนะครับความกว้างโออานี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะโอเคไปดูข้างหลังกันดีกว่า ครับก็เบรกหลังก็เป็นสี่ pot นะผมบอกก่อน ร้อยยี่สิบสองนิ้วนะคันนี้ชุดแต่งแท้นะครับ กันชนหลังคิ้วล้อหางหลังครบอ่ะ มีครบหมดเลยวิงนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับคันนี้ ข้างหลังเนี่ยรถ Land Cruiser นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ จริงๆผมว่าน่าจะน้อยแล้วแหละตระกูลตอนนี้ที่มีอยู่นะ สามารถเปิดแบ่งได้นะครับสองตอนนะ นี่ครับ ข้างบนหนึ่งตอนนะครับ หยิบของอะไรสะดวกสบายนะครับ ครึ่งล่างครับ โอ้โหอย่างเงี้ยครับ นั่งชิวๆกว้างด้วยให้ดูหน่อยนะครับ ข้างในเบาะข้างหลังเนี่ยนั่งได้สามคนเลยนะครับ เป็นรถแปดที่นั่งนะครับ ลงเล่มนะอ่าข้างในครับ ขาวสวยสะอาดดีนะครับผมกว้างมากโออาแน่นอนนะครับ ก็ใครที่ครอบครัวใหญ่หรือว่าครอบครัวเล็กเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับ ใช้งานได้หมดเลยครอบคลุมอเนกประสงค์แน่นอนนะครับ เอส ยู วี พื้นฐานแท้นะครับ ไม่ได้เอาแชสซีมาจากรถกระบะนะครับอ่ะ Land Cruiser นะครับผมสองร้อยคันนี้ ให้ดูข้างหลังอีกทีนึงอ่ะข้างหลังอ่าเป็นไงครับ กันชนท้ายหางนี่มันโหหล่อจริงนะ ก็นี่ครับให้ดูมุมนี้หน่อยอีกฝั่งหนึ่งอ่ะต่อกันที่ภายในครั้งนี้นิดนึงดีกว่า เดี๋ยวจะไปดูข้างหน้ากันต่อนะครับโอเคประมาณนี้ ก็เดี๋ยวใครอยากดูรูปเพิ่มเติมครับ ขอเข้ามาได้อ่ะดูฝั่งนี้ memory ครับ ของเบาะนะครับสามจุดเลยอ่าสามคนสามท่านนะครับ อันนี้พรมครับตรงรุ่นนะครับสองร้อยเป็นกระดุมอ่ะอันนี้ก็หลายๆคนเผื่อคนที่ยังไม่รู้หลาย ๆ อย่างเลยกันผมแนะนำให้ก็คือคันนี้แอร์แบ็กครบเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> ปุ่ม Push Start นะครับ เวลาเรากดเนี่ยพวงมาลัยมันจะขึ้นลงนะครับ เพื่อให้มีช่องของขาเนี่ยขึ้นลงเนี่ยสะดวกมากขึ้นนะผมกดให้ดูนะอ่ะแบบนี้อ่ะอย่างเงี้ยครับ ก็ข้างบนครับ Sunroof กระดกได้เปิดได้หมดเลย อันนี้กระจกตัดแสงนะครับ ให้ดูไมล์หน่อย เป็นอ่าดิจิตอลแล้วนะครับ แล้วก็ไมล์นะครับ เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าไมล์นะครับ ก็คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณแสนสองนะครับ เครื่องเล่นวิทยุคือเดิมหมดเลยคันนี้รถผู้ใหญ่ใช้นะครับ ก็คันนี้มีระบบนะครับ เอ เอช ซี นะครับอ่ะมีหมดเลยสูงต่ำนะครับโหมดสปอร์ต power ครบ ก็เกี่ยวกับระบบ เอ เอช ซี นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คือระบบเนี้ยจะปรับสูงได้ต่ำได้นะครับผมก็อยู่ประมาณเนี่ยโหลดลงเนี่ยสองนิ้วหรือว่าสูงขึ้นเนี่ยประมาณสองนิ้วนะครับ โดยเฉลี่ยนะ ก็จะปรับค่าเนี่ยแข็งได้อ่อนได้นะครับ ก็แล้วก็มีระบบหนึ่งก็คือชดเชยเนี่ยน้ำหนักข้างหลังนะครับ ถ้าเกิดเราสมมุติเราคนคนเยอะของเยอะเนี่ยต่ำลงเนี่ยระบบก็จะชดเชยขึ้นมาให้ balance เพื่อการทรงตัวที่ดีนะครับผมอ่าให้ฟังเสียงหน่อยดีกว่า อ่ะให้ดูฟังเสียงเครื่องนิดนึง แอร์เย็นฉ่ำดีมือเดียว น้อยๆเลยนะครับ ก็ เอาเป็นว่าขับสบายนะครับโอเคก็ไปดูหน้ารถฟังเสียงกันหน่อยดีกว่าอ่ะให้ฟังเสียงนิดนึง นี่ เป็นไงครับแปดสูบ โอ้โห แน่นอนจริงๆนะครับก็ เสียงหวานอยู่แล้วตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ วี แปด Common Rail ของ Toyota นะครับหนึ่งรหัสเนี่ยหนึ่ง วี ดี นะครับ เอฟ ที อี นะครับตัวนี้ก็ คันนี้ครับสนนราคาครับอยู่เพียงสามล้านต้นๆนะครับอย่าลืมนะคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มือเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ สีเดิมทั้งคันนะครับผมก็มีชุดแต่งเนี่ยก็มีกันชนหน้าอะไรพวกนี้ก็คือต้องมาทำสีอยู่แล้วอันนี้ก็คือเรื่องปกตินะครับคันนี้ครับเติมน้ำมันนะครับ V Power ตลอดเลยนะครับตั้งแต่ซื้อรถป้ายแดงนะครับคันนี้มือเดียวนะแล้วก็ ไม่เคยมีปัญหานะครับเรื่องของเกี่ยวกับ หัวฉีดกล่องอะไรต่างๆไม่มีเลยนะครับคันนี้นะอ่ะก็ใครสนใจครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ